อาอยากถามไปถึงเรื่องครอบครัวว่าเขารู้สึกยังไง
ว่าคนนี้ต้องมีของแน่ๆเลย
ต้องคิดดูดีๆที่จะดีกว่ารอยสักเนี่ยมีไหมคะ
เข้าใจ
ไม่สุภาพนะคะ
คิดว่ามันไม่น่าจะถึงขั้นนี้อ่ะ ขอโทษที่ถาม
จอยก็ทำโดยที่ถึงแม้ว่าครอบครัวจะไม่ยอมรับก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะลูก
ค่ะ
ป้าติ๋มนะคะข้าราชการบำนาญค่ะ
ค่ะป้า ค่ะก็ชื่อจอยค่ะเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติค่ะแล้วก็เป็นอาจารย์พาร์ทไทม์ของมหาวิทยาลัยด้วยแล้วก็เป็น freelance graphic designer ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอาหนูชื่อเดียนะคะทำงานเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
สวัสดีครับ อาชื่อโอครับสพล ตอนนี้อาก็เปิดกิจการร้านอาหารเล็กๆ
สวัสดีครับผมพี่แอดทำงานไอทีของธนาคารแห่งหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมเอมนะครับพี่แอดเป็นติวเตอร์ภาษาอังกฤษครับ
ไม่ทราบว่าป้าติ๋มคิดยังไงกับคนที่มีรอยสักอะคะ
อ๋อปกติป้าว่ามันไม่น่ารักนะ มันดูคล้ายๆเด็กดื้อ เด็กแบบไม่สะอาดนะคะชอบลองของนะคะ
หมายถึงในสมัยของคุณป้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็เกเร
ค่ะ แล้วถ้าเป็นผู้หญิงค่ะ
รู้สึกไม่เหมาะสมค่ะไม่เป็นกุลสตรีนะคะ
อ๋อค่ะ
ความคิดในปีนั้นเนี่ยตอนที่อาเรียนหนังสืออยู่เรียนมหาลัยอยู่เนี่ยนะครับ ผู้คนในสังคมเนี่ยเขานึกถึง คนคุก
ใช่ค่ะ
เพื่อนเราเนี่ยที่เป็นเพื่อนนักเรียนนักศึกษาด้วยกันเนี่ยไม่มีใครสักเลยแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองในยุคนั้นพี่ก็ว่าเขาก็ไม่ปลื้มแน่ๆคนที่สักในยุคนั้นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นไม่ใช่คนเรียนหนังสือมันจะเป็นนักเลงในตามซอกซอยอันธพาลมันจะเป็นเด็กช่างกลที่
ค่ะ ค่ะคนเกเรใช่ไหมคะ
สักข้างนอกก็ไม่ได้นะเด็กช่างกลนี่ก็ต้องแอบสักอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะแล้วความคิดปัจจุบันนะคะ
ปัจจุบันเนื่องจากการสักนี่มันเปิดกว้างมากเลยนะ แล้วอาก็มองว่ามันสวยงามดีอะแต่ มันควรมี limit นะ
ค่ะ
ถ้าเอมเห็นคนสักอย่างพี่อย่างนี้ครับรู้สึกอย่างไรครับ
คืออันดับแรกเอ็มก็มีความเกรงไว้ก่อนนะเพราะว่าไม่ใช่เป็นลายการ์ตูนไม่ใช่เป็นลายแบบเท่ๆแบบทันสมัยอะครับเป็นลายครูแบบนี้คือแบบโอ้คนนี้ต้องมีของแน่ๆเลย
ครับ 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 ครับผม
ต้องมีแบบพลังพิเศษในตัวอะไรบางอย่างแน่ๆเลยพี่แอด
ครับ
ผมดูหนังหลายเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องการสักยันต์นะ
ครับ
มันน่าจะมีพลังอะไรบางอย่างที่เราไม่ทราบเราเป็นคนสมัยใหม่เราก็ไม่ค่อยเห็น
ครับ
คนที่สักแบบนี้แล้วอะครับ
ครับ
ก็จะสักแบบเท่ๆเป็นหลักแต่พอเห็นแบบนี้ปุ๊บ
ครับ
เขาต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลย <laughs> นี่ผมคิดนะ
<laughs> ครับผม
ครับ
สมัยรุ่นป้าเนี่ยสงครามยังมีนะคะสงครามดอยตุง
ค่ะ
สงครามคอมมิวนิสต์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
พ่อป้าเนี่ยสักที่ข้างหลังนะคะแล้วก็หน้าขานะคะ
ค่ะ ว้าว
สักเพื่อป้องกันตัวนะคะพ่อป้าเนี่ยเป็นทหารนะคะแบบว่าใจเข้มแข็งเนี่ยสามารถออกศึกได้อย่างเงี้ยนะคะ
อืมเป็นสักยันต์เหรอคะ
สักยันต์นะคะ 4 แถว
อ่าอ๋อค่ะ
5 แถว สมัยก่อนมีแต่หลวงพ่อสักให้นะคะ
อืม
นักรบสมัยก่อนเขาจะมีที่พึ่งในการออกรบก็คือการสักยันต์ครับจริงๆก็ยันมีเยอะมากครับก็มียันเสือยันพ่อแก่ยันอนุมานถ้านับเสือก็ตรงๆนะเสือ11ตัว
อืม
พ่อแก่ก็ประมาณ <laughs> 4 อนุมานแล้วก็ยักษ์อีก5ตนลูกผู้ชายจะชอบเสือเพราะเสือเป็น
โอ้
คงกระพันจาตรีแต่จริงๆแล้วครูบาอาจารย์ของพี่ท่านจะเป็นสายเสือโดยตรงอ๋อจริงๆแล้วสักอันแรกเป็นยันครูเป็นยันเก้ายอดเก้ายอดก็คือยันคุ้มครองตนยันครูจะเป็นยันที่อยู่สูงสุดของเราของพี่พี่ก็จะอยู่ที่ต้นคอ
อืม
ครับเพราะสูงสุดถ้าเป็นที่บางพระก็จะมีการวางยันที่สวยงามก็จะมียัน29ยอดต่อจาก9ยอดนะครับรวมแล้วเป็น 29ยอดก็จะวางเก้าโค้งให้สวยงามให้ดู
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
balance กันว่าได้ยันนี้แล้วเหมาะกับยันไหนคือจริงๆแล้วเราก็เลือกยันไม่ได้นะครับครูบาอาจารย์เป็นคน
อืม อ๋อ
เลือกให้
แต่ละคนเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนกัน
ตามอายุวันเกิดอะไรพวกนี้เหรอครับพวก
ใช่ครับตามอายุตามวันเกิดตามลักษณะ
สื่อที่เขา
สื่อจากข้างในของครูบาอาจารย์
จากในอ๋อโอเค
ใช่
แต่ ป้าก็ไม่ชอบอ่ะป้าว่ามันป้าชอบแบบคนผิวเนียนๆแบบว่า
อืม
มันน่ารักมากกว่านะคะ
เอออาถามหนูกลับถ้าสมมติมีคนสักบนหน้าเนี่ยแล้วมาจีบหนูอะ หนูมองไง
หนูกลัวนะหนูว่ามันเยอะไปนิดนึงค่ะ
เห็นไหม
มีครั้งหนึ่งนะคะป้ายืนใส่บาตรกำลังตั้งสุทินนางมัทเมธานังพอเงยหน้าขึ้น ขันป้าตกเลยค่ะพระท่านสักเต็มหน้าเต็มตัวหมดเลย้ค่ะ
โอ
เริ่มสักมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะแล้วอันไหนเป็นลายแรกเนี่ย
เป็นลายนี้ค่ะคุณอาเป็น รอยยิ้มค่ะ
อ๋อสมาย
Smiley ใช่
ความว่าไงครับ
อันนี้คือจะเป็นยันครูบาอาจารย์
ครับ
จะมีน้อยคนที่จะได้ยันนี้นี่ตันจะเลือกที่ว่าจะให้คน
ได้พิเศษยังไงครับเนี่ย
พิเศษว่าเราเหมือนกับมีครูติดตัวเรานึกถึงคำสอนของครูบาอาจารย์นึกถึงท่านไว้เสมอ
อ๋อ
ทางฝั่งนี้ก็เป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันปู่สมิงพรายอันนี้จะเป็นยันครูเป็นยันที่เกี่ยวกับท่านจะเก่งด้านคาถาคมเกี่ยวกับป้องกันสิ่งต่าง
แบบสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วย
ๆใช่
แสดงว่าผมพกพี่ไปไหนไปเที่ยวกับพี่ผมปลอดภัยแน่นอน
ครับก็เหมือนพกยันติดตัวไปด้วย
แล้วฝั่งข้างนี้ล่ะครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นยันที่อันนี้ยันจากวัดบางพระเป็นรูปเสือ
เคยเห็นรูปเสืออย่างนี้บ่อยมากเลยครับ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นยันต้นตำรับวัดบางพระ
อืม
ส่วนนี้ก็จะเป็นยันครูเช่นเดียวกันเป็นยันหลวงปู่ทอง
ครับ
ครับมีอีกหลายยันนะครับอันนี้ก็จะเป็นยัน ท้าวเวสสุวรรณ เกี่ยวกับป้องกันภัยต่างๆด้านคุณไสยแคล้วคลาดท่านจะมีด้านทรัพย์ด้วยนะครับ
ต้องเป็นสีเขียวอย่างเดียวเหรอครับ
จริงๆแล้วหลักๆแล้วจะเป็นสีเขียวครับสีเข้มแต่ก็สามารถมีสีอื่นได้ก็คือสีแดงแล้วแต่ครูจะให้
อ๋อคือยังมีพวกคุณไสยอยู่เหรอครับพี่อาร์ตสักมา
คือจริงๆแล้วคุณใสมีไหมพี่มีความเชื่อว่ามีแต่อาจจะประสบโดยตรงอาจจะไม่เจอ
ป้องกัน อืม อ่า
แต่เรามีไว้เพื่อคุ้มครองมั่นใจว่าเราจะไม่เจอดีกว่า
อุ่นใจ
อุ่นใจกว่า
อุ่นใจไว้
ตอนนี้ที่แขนก็น่าจะเหลือแค่ตรงนี้แล้วค่ะที่ยังไม่ได้สักก็คือตรงนี้ข้างหลังหรือว่าตรงนี้คือเต็มหมดแล้ว
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
ก็มีข้างหลังที่
ข้างหลังข้างหลังหนูเลยเหรอ
เกือบ เกือบจะเต็มหลังแล้วค่ะแล้วก็มีตรงเอว
โอ้โห
แล้วก็มีต้นขา
ตอนไปสักหนูเจ็บไหมเนี่ย
เจ็บค่ะ
มีคนถามคำถามนี้เยอะมากครับจะบอกว่าเจ็บทุกครั้งที่สักกับ
แต่ว่าตอบสนองความต้องการของตัวเอง
ใช่ค่ะหนูก็สักไปร้องไห้ไปค่ะ
โอ้โห
หนูรู้สึกว่าหนูมั่นใจขึ้นด้วยค่ะ
แล้วหนูอยากโชว์ไหม ฉันอยากไปทะเลฉันอยากโชว์แผ่นหลัง
แล้วก็น้องจอยล่ะ
ค่ะ
การสักนั้นเป็นมาอย่างไงอ่ะแล้วก็มีความรู้สึกยังไงกับการสักครั้งนี้คะ
ค่ะก็จอยสักครั้งแรกเนี่ยน่าจะประมาณ 4 ปีที่แล้วค่ะจอยสูญเสีย ความรักความเชื่อมั่นในตัวเองไปคิดว่าตัวเองไร้ค่าคิดว่าตัวเองไม่มีค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอดีตที่ไม่ค่อยดีในสมัยเด็กๆอะค่ะ
ค่ะ
ทำให้จอยแบบจริงๆเป็นโรคซึมเศร้ามาตลอดชีวิต
ตอนนั้นหนูเป็นซึมเศร้าค่ะแล้วก็
อ๋อ
ร้องไห้
อื
ร้องไห้ตลอด
ม
ใช่ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอโทษที่ถาม
ค่ะ
ไปถึง ต้นเหตุของการสักของ
เกิดจากการที่ว่าเคยมีชีวิตรักแล้วผิดหวังแล้วก็มีความรู้สึกว่ามีความทุกข์ทางจิตใจก็หาบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการชดเชยพี่ก็เลยไปสักมันเหมือนกันว่าการที่เราได้เจ็บทางร่างกายมันเป็นการชดเชยทางจิตใจอย่างหนึ่งสำหรับพี่
อืม
อันที่เห็นปัจจุบันเนี้ยค่ะที่เป็นดอกไม้มันจะเป็นการสักทับ
ค่ะ
อันเก่าจริงๆจะเป็นตรงนี้เป็นรูปบ้านหลังเล็กๆอะค่ะ
ค่ะ
คือตอนนั้นที่จอยสักก็คือจอยเพิ่งคลอดลูกแล้วก็มีลูกมีครอบครัวที่อบอุ่นจอยกับ อดีตสามีตอนนี้ <laughs> พอดีตอนนี้หย่ากันแล้วก็เราก็ไปสักคู่กันเป็นรูปบ้านหลังเล็กๆของเรา
อ่า
ที่มีเรา3คนพ่อแม่ลูกอยู่ในนั้นก็เป็นเหมือนแบบสักเพื่อจดจำเรื่องราวดีๆค่ะชีวิตจอยที่ผ่านมาตลอดชีวิตอะค่ะมันเหมือน เมล็ดพันธุ์เหี่ยวๆที่ซ่อนอยู่ใต้ดินนะคะจากเมล็ดพันธุ์ที่ไร้ค่าแต่ว่าวันนี้ มันเบ่งบานออกมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทำให้จอยได้รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองค่ะเจ้ารอยสักที่เป็นหัวใจแล้วก็เป็นมีที่หมายถึงตัวจอยเองเนี่ยมันก็จะคอยเตือนสติจอยทุกครั้งที่จอยเห็นแล้วก็ทุกครั้งที่จอยมองว่า
ค่ะ
อย่าลืมนะให้เรารักตัวเองก่อนแล้วก็เตือนสติว่าเรามีค่าอีกอันนึงที่เมื่อกี้ลืมพูดค่ะก็จะเป็น เป็นไม้กางเขนเพราะว่าจะเป็นคริสเตียนนะคะคือโรคซึมเศร้ามันเป็นโรคที่อยู่เหนือความควบคุมของเราเวลาที่เป็นหนักๆก็จะมีการทำร้ายตัวเองเกิดขึ้นซึ่งรอยสักนี้ก็เลยสักมาเพื่อกลบรอยที่เราได้ทำร้ายตัวเองในตอนนั้นเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะว่า พระเจ้าจะคอยอยู่กับเราในทุกๆสถานการณ์
บางคนอาจจะหาที่พึ่งทางอื่น แต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าการสักมันเป็นการทดแทนก็คือความเจ็บปวดตรงนั้นนะจากที่มันลงที่ใจเราก็มาลงที่กาย พอลงที่กายการสักมันก็เหมือนใจเราได้ผ่อนคลายได้ระบายออกบนผิวหนัง และผมก็รู้สึกว่าดีขึ้นทุกครั้งที่ผมได้ไปสักผมได้คำสอนดีๆ จากครูบาอาจารย์ที่ท่านจะแนะนำสิ่งดีๆ ให้แก่เรา ตรงนั้นก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจเราได้
ถ้าจะใช้วิธีอื่น ที่จะดีกว่ารอยสักเนี่ยมีไหมคะ
มีค่ะจอยมีสร้อยค่ะทุกอย่างที่จอยใส่ที่ข้อมือมีความหมายหมดเลยค่ะแต่ว่าเหตุผลที่สักเลยและให้มันอยู่กับตัวเพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้ใส่สิ่งพวกนี้ตลอดเวลาแต่ว่ารอยสักมันอยู่กับเรา
อาอยากถามไปถึงเรื่องครอบครัวญาติพี่น้องของหนูอะ
ค่ะ
ว่าเขารู้สึกยังไงเกี่ยว
ถ้าถามแม่หนูแม่หนูเขาโอเคเพราะว่าเขาก็สักแบบอักขระไทยอะค่ะ แต่ยายเขาจะเป็นคนที่ เขาจะมองแล้วเขาก็
อืม
จะไปทำงานอะไร ทำไมสักเยอะขนาดนี้พอแล้วได้ไหม
อืม
<laughs> อะไรแบบเนี้ยค่ะ
พ่อแม่ เห็นรอยสักของลูกจอยยังคะแล้วก็ท่านรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆไม่ใช่แค่แอนตี้เรื่องรอยสักแอนตี้ตั้งแต่สายอาชีพจอยแล้วค่ะคือแบบที่บ้านจอยคุณพ่อก็เป็นทหารคุณแม่ก็เป็นคุณครูทั้งสองคนรับราชการทั้งตระกูลที่เหลือก็เป็นรับราชการเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกหลานจบมาถ้าผู้หญิงก็เป็นหมอผู้ชายก็จะเป็นวิศวกรเท่านั้นเลยนะคะในตระกูลแต่จอยเป็นคนเดียวที่ฉีกออกมาทางสายจะเรียนศิลปะจบนิเทศศิลป์แล้วก็แม้กระทั่งมาเป็นอาจารย์มหาลัยหรืออาจารย์โรงเรียนเนี่ยก็เป็นสอนในด้านของการออกแบบและศิลปะทั้งนั้นคนสมัยก่อนเขาจะไม่เชื่อในเรื่องของแบบพวกศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วยิ่งจอยมีตรงนี้เข้ามาอีกจอยยิ่งเป็นที่แบบคือครอบครัวเขาไม่อยากนับญาติกับจอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่เราโตขึ้นแล้วด้วยความที่เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองดังนั้นเราฟังคอมเมนต์ของเขาก็จริงแต่ว่าเราจะไม่เอามันมาคิดมากเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักและมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนดังนั้นถ้ามันทำให้เรารู้สึกดีจอยก็ทำโดยที่ถึงแม้ว่าครอบครัวจะไม่ยอมรับก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หนูก็ทำงานได้ปกติแล้วก็ส่งเงินให้แม่ทุกเดือนอยู่แล้ว
โอ้โห very good เลยครับ
ใช่เขาก็จะมองว่าเราแบบเกเรไปเลย
ไม่เรียบร้อยเกเรไม่สนใจพ่อแม่อันนี้พออาฟังว่าหนูทำงานหาเงินแล้วส่งให้แม่นี่อาแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันฮีลใจมากเลยนะอาแบบมองหนูอีกแบบนึงเลยนะ
ค่ะ
เออ
คุณป้าบอกว่าแบบ ภาพลักษณ์จะเป็นแบบเด็กไม่ดีเด็กเกเรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะจริงๆแล้วอย่างจอยหรือแม้กระทั่งเพื่อนจอยที่มีรอยสักบางคนเด็ก
อาใช่
4.00 เป็นประธานนักศึกษาประธานกรรมการนักเรียนแต่มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยอะค่ะ ว่าใครจะมองแล้วก็แต่ละบริบทว่าเราแบบทำงานอะไรเราเรียนอะไรเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราสักเยอะขนาดเนี้ยครับมีผลกระทบอะไรกับเกี่ยวกับเรื่องงานบ้างครับ
ไม่มีผลกระทบเลย
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้ดูการที่เราสักหรือไม่สักแต่ก็ดูอยู่ที่ผลงานหรือความสามารถมากกว่า
อืม อืม
ฉะนั้นพี่ก็ไม่มีผลกระทบอีกอย่างพี่ก็ใส่เสื้อก็อยู่ข้างในก็ไม่
อ๋อจะไม่เห็น
ใช่มันก็จะไม่เห็นรอยสัก
อ๋อ
หน่วยราชการบางหน่วยนะคะ เขาจะไม่รับเด็ก
ที่มีรอยสัก
ที่มีรอยสักค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
เข้าใจ
ไม่สุภาพนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เข้าใจค่ะเพราะว่าด้วยอาชีพของจอยค่ะจอย
ค่ะ
หนึ่งจะเป็นอาจารย์มหาลัยก็ต้องมีความภูมิฐานในตัวเองใช่ไหมคะจอยโชคดีว่าโรงเรียนที่จอยสอนนะคะเป็นโรงเรียนอินเตอร์คุณครูทุกคนแม้กระทั่ง
ค่ะ
native speaker ครูที่เป็นครูสอนใน classroom จริงที่เป็นฝรั่งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนสักหมดสักทั้งตัวเลยค่ะเขาก็ยังทำอาชีพเป็นครูที่มีเกียรติก่อนที่จะสักจอยก็ได้มีการปรึกษากับทางโรงเรียนแล้วเขาก็บอกว่าสักได้ก็เลยสักเพราะว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่สักเหมือนกันนะคะ
อืม
งานบางอาชีพอย่างเช่นบางคนเป็นฟิตเนสแล้วก็สักมันยังเพิ่มบุคลิกให้เขาดูเท่ดูมั่นใจ
อืม อ๋อครับครับพี่อาร์ตคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
ไม่น่าจะมีอาจจะเสริมบุคลิกงานบางประเภทได้ด้วย
บางประเภทได้ด้วย
ถ้าอยากจะสักตัวเนี่ยป้าคิดว่าต้องคิดดูดีๆถ้าวันไหนเราเบื่อเนี่ยเราไปลบออกเนี่ยมันเจ็บและทรมานมากนะคะค่ะ
จริงๆอ๋อเพราะถ้าพูดถึงเรื่องลบออกเนี่ยจริงๆทุกวันนี้มันก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆอะค่ะเลเซอร์แบบที่แบบเขาเรียกอะไรไม่เจ็บเลยเป็นการลบที่เบาแล้วก็ไม่ได้มีการทำร้ายผิวอะไรมาก
ค่ะ
แล้วคนใกล้ตัวคุณอามีใครสักไหมคะ
เนื่องจากอาทำงานเป็นนักแสดงอิสระนะทีมงาน ช่างไฟ ช่างกล้อง เสียง ไม่มีใครไม่สักเขาก็น่ารักกันนะเขาก็นิสัยแบบบางคนนั้น nice ไหนแบบโอ้โหแบบมันต่างกับรอยสักทั้งตัวแต่นิสัยแบบน่ารัก friendly จริงใจพูดเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับอาว่าคนเราวัดกันด้วยรอยสักไม่ได้เลย
แล้วคุณเอ็มไม่คิดจะสักมั่งเหรอครับ
ผมก็อยากสักนะแต่ว่าอาจจะสักแบบ ภายในข้างในมากกว่าครับอาจจะไม่ได้ แบบออกมาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดผมไม่เจอพี่อาร์ตไม่รู้จักพี่อาร์ตมาก่อนผมก็คิดแหละว่าพี่อาร์ตน่าจะเป็นทางมวยอะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจริงไหมครับ
ครับ ก็มีเรียนมวยมาบ้างอันนี้
เคยมีเหตุการณ์ไหนไหมที่ยันได้แสดงอิทธิฤทธิ์ของเขาครับ
สำหรับพี่เองประสบการณ์แบบนั้นอาจจะไม่ค่อยมีโดยตรงแต่สำหรับน้องๆที่เคยไปเนี่ยเคยเห็นเขาเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์พอเขาเชื่อมั่นเขาต้องบริกรรมคาถาเขาออกคลิปเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็คือเขาดึงแขนขึ้นมาเขาใช้มีดโกนเนี่ยครับ เชือดให้เห็น
โอเคค่ะแล้ว จอยอยากรู้ว่าคุณป้ามีลูกไหมคะ
มีค่ะมีคนนึงค่ะผู้หญิงนะคะ
อายุเท่าไหร่ละคะ
ตอนนี้ก็46ละ
อือย่างนี้ถ้าเกิดว่าลูกคุณป้าสักคุณป้าจะคิดว่ายังไงบ้างคะหมายถึงถ้าเขามีรอยสักอยู่ในตัว
ป้าเนี่ยพูดครั้งแรกเลยป้าก็บอกลูกว่าอย่าสักนะ แม่ไม่ชอบ นะคะ
อืมอันนั้นตอนไหนคะที่บอกอะค่ะ
ตอนยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะค่ะ
อ่า
ค่ะ
คือถ้าเขาสักตอนเป็นวัยรุ่นแล้วถ้าเขาโตแล้วแล้วตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนใจว่าเขาเอ้ยอยากจะสักแล้วเขาอายุเท่านี้แล้วคุณป้าจะโอเคไหมคะ
ป้าก็ไม่โอเคนะป้าชอบ ผู้หญิงที่ผิวเนียนนะคะแบบว่า ไม่มีรอยสักตรงนู้นตรงนี้ค่ะ
ก็เปิดกว้างนะแต่คงต้องเรียกมาจับเข่าคุยกันก่อน เอ้ยมันมีอย่างนี้อย่างนี้นะในสังคมมันจะเป็นแบบนี้นะหนูจะทำอะไรในอนาคต ถ้าเรายัง control เขาได้อยู่นะเราก็จะไม่อนุญาตแต่ถ้าในที่สุดแล้วเขามีชีวิตของเขาเอง เขาหาเงินได้เองดูแลตัวเองได้อาก็คงทำอะไรไม่ได้คือชีวิตเขาอะเขาต้องเลือกเองนะอาถือว่าเป็นคนแก่ที่เปิดกว้างเยอะแล้วล่ะ
ถ้าวันหนึ่งคุณป้า นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านแล้วลูกกลับมาอ้าวแม่สวัสดีค่ะแล้วอยู่ดีมีรอยสักกลับมาด้วยคุณป้าจะคิดยังไงคะ
ค่ะ ก็คิดว่าไม่พอใจนะคะ เราก็ต้องถามเหตุผล
และถ้าเหตุผลมันเป็นเหตุผลที่ดีล่ะคะ
ก็เฉยๆนะก็บอกว่าเท่านี้พอนะอย่าไปสักเพิ่มเติมนะ
จะมีแบบมีโกรธค้างข้ามคืนไหมคะหรือว่า
ก็คิดว่าไม่เป็นไรค่ะในเมื่อ ลูกสักมาแล้วจะแก้ไขมันก็แก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ
แล้วถ้าเกิดเขาสักมาแล้วแล้ว ขึ้นหน้าค่ะ สักหน้ามาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห <chuckles> ช็อกมั้ง ช็อต feel เลยอะ ถ้าถามว่าอายไหมอะอายอยู่แล้วว่ามันต้อง เพื่อนบ้านจะคิดยังไงอะญาติผู้ใหญ่แล้วเขาจะมองลูกเรายังไงเขาจะนินทาลูกเราไหมเขาจะมองว่าลูกเราเป็นคนไม่ดีไหมโอ้มันต้องคิดเยอะเนาะเป็นคำตอบที่ยากอะเนื่องจากหนึ่งอาไม่มีลูกสอง ถ้ามีลูกแล้วลูกอยากไปสักอะ อาคง คิดว่ามันไม่น่าจะถึงขั้นนี้อะขั้นที่แบบโอ้โหเต็มคอเต็มหน้า แล้วผู้หญิงนะที่ไปสักแล้วก็สักบนหน้าเนี่ยอามยังไม่เคยเจอนะ มีไหม
มีแต่จะไม่เยอะขนาดนั้นค่ะแต่มีนะคะตรงคอตรงหน้าแบบอะไรนิดหน่อย
อ่าอ่า อ่า
แต่ถ้าถามหนูหนูไม่เอาแน่ๆมันเยอะไป
อืมดีค่ะก็มันต้องมี limit เนาะ
วันนี้ครับได้มาเจอพี่อาร์ตแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า รอยสักนี้มันมีความมหัศจรรย์บางอย่างซ่อนอยู่นะครับ
ครับ
ตอนแรกก็มีความรู้สึกว่า คนที่สักนี่เขาแบบน่ากลัวเหมือนกันนะเหมือนเขาคิดอะไรยังไงอยู่ในใจแต่พอมารู้จักพี่แอดมากขึ้นนะครับเรื่องการสักเนี่ยก็รู้ว่าสักเนี่ยบางครั้งมันมีหลายแง่มุมมากทำให้เรามั่นใจในชีวิตมากขึ้นใช้ชีวิตได้ราบรื่นมากขึ้นแบบนี้ครับก็รู้สึกว่าการสักไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแต่ว่าต้องเลือกให้เหมาะกับเรา
ครับ ครับ ครับ
อาได้ฟังในเรื่องที่หนูแบบดูแลตัวเอง ทำมาหากินส่งเงินให้คุณแม่เนี่ยอาก็รู้สึกว่ารู้สึกดี นะมันไม่ใช่เรื่องของความรังเกียจเดียดฉันหรืออยากจะกีดกันว่าพวกเขาเป็นอีกพวกหนึ่งในสังคมไม่ใช่
พอได้ฟังลูกจอยพูดเนี่ยก็เข้าใจเด็กสมัยใหม่อะค่ะบางครั้งก็แบบว่าจะสักเพื่อความทรงจำนะคะ ระหว่างสมัยโบราณกับสมัยปัจจุบันนะบางครั้ง เราก็จะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้
พี่ก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นที่คนรุ่นใหม่เปิดรับมากขึ้นครับสำหรับสิ่งเหล่านี้กับการสัก
ทำให้มันมีพลังมากขึ้น
ครับผม
<laughs> ครับผม
ก็วันนี้ที่หนูได้คุยกับคุณอานะคะหนูก็รู้สึกว่า มันมีความเป็นห่วงมากกว่าการมองไม่ดีหรือดูถูกอะไรแบบนี้ ใช่ค่ะเพราะว่าการที่เราสักเยอะๆเนี่ย หนึ่งแหละคือเราจะมีโอกาสด้านการทำงานเนี่ยน้อยมากค่ะแล้วก็
อือฮึ
อาจจะเป็นความเป็นห่วงของญาติผู้ใหญ่เราเพราะว่า เขากลัวว่าเราจะไม่มีงานทำหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ก็วันนี้ที่ได้ฟังความคิดเห็นของคุณป้าค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้จอยนึกได้เลย แล้วก็ไม่เคยนึกมาก่อนก็คือว่า อ้าวแล้วเขาจะมองพ่อแม่จอยยังไงว่าอุ๊ย ลูกเธอแปดเปื้อน ลูกเธอเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของคุณป้าที่แชร์ แล้วก็ทำให้จอยได้นึกย้อนถึงตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ
คนที่คิดจะสักอะค่ะ อยากจะให้ make sure ว่าเราอยากสักมันจริงๆ เพราะมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีที่มันทำให้ลบได้ก็ตาม แต่มันก็ยุ่งยากแล้วก็ค่อนข้างราคาแพง พอฟังคุณป้าพูดอะค่ะ ก็เห็นด้วยคิดว่าไม่ใช่ว่าเราอยากจะสักแค่ให้มันเท่หรือให้มันอะไร ในเมื่อมันจะอยู่บนตัวเราแล้วก็ทำให้มันมีความหมาย
ค่ะ
เป็นเครื่องย้ำเตือน หรือว่าเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราเชิดชู ช่างที่สะอาด ช่างที่ปลอดภัย แล้วก็มีความเชี่ยวชาญจริงๆ เพราะว่าเวลาที่เขาสักลงไปแล้ว มันก็มีหลายเคส บางเคสก็แบบเป็นแผลเน่าเลยติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ย ให้นึกถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยค่ะ
ดีขึ้นทุกครั้งที่ผมได้ไปสักได้คำสอนดีๆจากครูบาอาจารย์ที่ท่านจะแนะนำสิ่งดีๆให้แก่เราตรงนั้นก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจเราได้
สักเพื่อจดจำเรื่องราวดีๆค่ะแล้วก็ทำให้จอยได้รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองค่ะให้เรารักตัวเองก่อนแล้วก็เตือนสติว่าเรามีค่า
หนูก็สักไปร้องไห้ไปหนูรู้สึกว่าหนูมั่นใจ
มีผลกระทบอะไรกับเกี่ยวกับเรื่องงานบ้างครับ
ไม่มีผลกระทบเลย
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้ดูกันที่เราสักหรือไม่สักแต่ก็ดูอยู่ที่ผลงานหรือความสามารถมากกว่า
อืม อืม
อาฟังว่าหนูทำงานหาเงินแล้วส่งให้แม่นี่อาแบบ มันฮีลใจมากเลยนะอาแบบมองหนูอีกแบบนึงเลยนะ เออ เพื่อนบ้านจะคิดยังไงอ่ะญาติผู้ใหญ่แล้วเขาจะมองลูกเรายังไงเขาจะนินทาลูกเราไหมเขาจะมองว่าลูกเราเป็นคนไม่ดีไหม
อาจจะเป็นความเป็นห่วงของญาติผู้ใหญ่เราเพราะว่า เขากลัวว่าเราจะไม่มีงานทำหรือเปล่าหรือ
อ้าวแล้วเขาจะมองพ่อแม่จอยยังไงว่าอุ๊ย ลูกเธอแปดเปื้อนลูกเธอเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้จอยได้นึกย้อนถึงตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ ระหว่างสมัยโบราณกับสมัยปัจจุบันนะบางครั้ง เราก็จะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้